สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะ ในวันนี้เขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ มาดูกันนะคะ ว้าวเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ อยากติดต่อสื่อสารอยากมาหาอยากเดินทางมาหานะมีการรอคอยที่จะได้พบได้เจอเขาฝันถึงคุณด้วยแหละในวันนี้เขามีการมโนถึงคุณ แต่ว่าสถานการณ์มันอาจจะนิ่งเงียบไปหรือห่างกันไปนะคะเขาคิดถึงคุณมากๆเลยจนเอาไปฝันถึงนะคะ เมื่อคืนเขาก็ฝันถึงคุณนะคะ หรือเขามีจินตนาการมีการวางแผนมีการแบบคิดว่าอยากจะ action กับคุณอยากจะเดินทางมาหาคุณส่องคุณในโลกโซเชียลนะคะ แต่ว่าสถานการณ์มันเงียบแล้วก็ห่างไกลกันต้องสร้างความระยะห่างก็เลยต้องปล่อยให้เวลาเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ ก็ได้คิดถึงค่ะ ก็ได้แต่คิดถึงรอคอยแล้วก็ส่องเราไปก่อนนะคะ คิดถึงมากๆเลยค่ะในวันนี้นะคะ อยากที่จะเดินทางมาพบมาเจอกับเรานะคะ มีการจินตนาการถึงเราด้วยค่ะ